ฝั่งนี้ฝั่งต้องออกทางบางซื่อ
ออกได้2ทางครับ110กับ120เท่านั้นเอง <laughs>
ใช่เราไม่ได้ไปตรงนั้นว่าจะไปกินไอ้นั่นก่อน
ไม่ใช่
SCG เลย
โอเคไป SCG นะครับทุกคน
เมื่อวานเราบอกว่าจะนั่งรถไปอยุธยาเลย
เนี่ยไปอยู่ โอ้ย
ยังไม่โทรหาเลย
มีงานโขน ไปทำงานด้วยไปทำงานโขนอยู่ งานโขนที่อยุธยา
คืออะไร
โขน
โทรอะไร
ก็โขนแสดงโขนอะไรพวกนี้ จริงจังแค่ไหนเรียกจริงจัง เนี่ยคือ จึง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 
มีบัตรเลย เนี่ยพวกเนี้ยยางตามล้อมาเนี่ย
ใหญ่
ไปซื้ออ่ะ
ไม่ชื่อแยะของกระจอก
MRT สายสีม่วง
ประตูหนึ่ง
เราออกประตู2 1 2ทางเดียวกัน
หนึ่ง กินก๋วยจั๊บ
เมื่อวานกินปากยังพองอยู่เลยอ่ะอุ้ย ย้อน
มองชินะ ช่วย
แล้วก็เดินลงมา เข้า
อืม
เดินข้างบนมันร้อน
อืม
เนี่ยเลย
อืม
อันนี้ต้องดูถนนที่อยู่ข้างบนเนี่ย
อืม
เดินสบายไหมเนี่ย
อืม ก็ได้อยู่
โฆษณาก็มีเยอะ
ยอดครับ
เสียงรถไฟเหรอ
อืม
เขาเกิดมันหลุดลงมา
เอาตัวใครตัวมันสิครับอุ้ย มีแมลง แล้วก็หัวที่ยักษ์ด้วย ไปยัง
เดินชนกันเลย
เปล่ามีแมลง มีเดินหนีแมลงก่อน ตามมาอีกปะ
ออกสถานีรถไฟบางซื่อ
This สถานีรถไฟบางซื่อนะทุกคน รถไฟมาพอดีเลยเราจะทันรถไฟไหม มีเสียงตึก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 
เราต้องนั่งฝั่งไหนเนี่ย
หืม
ขาไปอ่ะ
อะไรครับ
รถไฟอ่ะขาไปเราต้องนั่งฝั่งไหนที่ไม่โดนแดด
จำไม่ได้อะฝั่งนี้ครับมั้ง
ฝั่งข้างคนขับ
อืม
เหรอ
อืม อย่างเงี้ยครับ เนี่ย
จำได้แต่ขากลับเพราะขาไปแดดไม่ค่อยโดนเท่าไหร่แต่ปกติขาไปเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือตลอดไม่เหรอ
จำไม่ได้
เพราะว่ามันจะเจอแดดช่วงหลังไอ้นี่ไป แปดริ้ว
ไม่นะ บางทีวันนั้น ผิดไปหน่อยเดิน
อ่ะ
โดนตลอดเลย
วันไหน
<laughs> มันมีช่วงหน้าร้อนกับหน้าหนาวไง แดดก็ผิดกัน
ไม่เป็นไรหรอกอยู่ในห้องแอร์มีแดดก็ดึงม่านปิดเอาอะ เรียกแค่เลือกถ่ายเป็นช่วง
อืม
หัวก็แค่นี้
อืม
โดนแค่อันนี้กับอันนู้น ตรงนี้เมื่อก่อนก็เป็นลานวะ
อืม ร้าน โดนรื้อหมดแล้ว โอ้ ประตูไวไฟด้วยทุกคน
ตอนแรกเราอยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่รถเมล์ออกไปเห็นป่ะ
ฮะ ไหน
เนี่ยป้ายรถเมล์ ออกไปงามวงวาน
อ๋อ มาแล้วสวีจับ3 ทุ่ม ไหนยังเลย ยังเยอะ จึ๊ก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  ก๋วยจั๊บ3 ทุ่มครับผม สุข โอ้ก๋วยจั๊บ3 ทุ่มนะครับ นี่จ่ายตังค์ยัง
จ่าย
ก๋วยจั๊บโอ้ย ขึ้นมาประตู2นะครับ
เขาได้ ด้วย คุณ ทองมันบางไป
ประตู2นะครับเดินข้ามถนนทางม้าลายมาจะเจอก๋วยจั๊บ3 ทุ่มเลยนะครับ ตรงข้ามเป็นตึกจี เดิน
ไม่ได้เดินฝั่งนี้ไง
ไม่ใช่เดินในร่มดีกว่าเย็นๆโอเค
เดินทางนี้ไง
ก๋วยจั๊บ3 ทุ่มนะครับ รอด้วย ไป ริ้วริ้วริ้วเลยว่า สถานีกลางบางซื่อครับโอ้97ก็ผ่าน
เมื่อวานคิดว่าก๋วยจั๊บ3 ทุ่มจะเปิด3 ทุ่มสิ อันนี้คือปิด3 ทุ่ม
ไม่ปิด24 ชั่วโมงเนี่ย
ฮะ
เห็นเขาบอก24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
เย่
ตี 1 ตี 2ขายใครวะ
ไม่รู้อ่ะคนที่มาขึ้นรถรอบดึกไง
นี่ไงสวยไหม
ฮะ จ้าจ้า
บอกว่า
ใครบอก
จริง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 
ใครบอกนะ ใครบอก
คุณลุงขายถูกเลยนะ ดูดิเนี่ย100 เดียวเราเอาหลวงปู่ทวดไปเยี่ยมนะ เนี่ย จะเอาแบบเนี้ย ยังไม่ได้เลยแค่ ลืมถามว่าโดนน้ำได้ไหม
กันน้ำอ่ะกันน้ำจ้ะกันน้ำ
อ๋อมันถอดจากหัวได้ไม่เป็นไร
กันน้ำออกจาก
ถอดหัวออกก็ได้ ไม่ธรรมดา ใช่ นี่คือที่เราข้ามถนนมาเมื่อกี้นี้
เดินข้างในดีกว่า
ต้องเจาะเราต้องมีฝุ่น มีฝุ่นอยู่แล้วแหละเจาะ แล้วเดี๋ยวจะแปะเข้าไปยังไง
แปะได้ทำน็อตยื่นมาก็แปะอยู่แล้ว
นั่งกินข้าวอยู่ไอ้ห่านี่ตกใส่หัว
ดีมาก ไม่โดน มั้ง
ถ้าเขาจะทำแง่งเหมือนที่พี่ยักษ์บอกอ่ะเขาก็ต้อง เอาแผ่นใหม่อันเนี้ยมาเปลี่ยน เพราะถ้าแผ่นเดิมมันตัดเท่านี้มันจะขึ้นเข้าไปได้ยังไงตรงนี้
เดี๋ยวดูก่อน
ถูกป่ะเพราะแผ่นที่ปิดอ่ะ
ไม่ถูก
มันต้องใหญ่กว่า
เดี๋ยวก็รู้ว่าใช้แผ่นเดิม <laughs> เดี๋ยวก็รู้
รู้ว่า
ใช้แผ่นเดิมนี่แหละ จะซื้อมาทำไมเปลือง
ที่เราสารไม่หายสักที หรือว่าท่อมันแตกตั้งแต่ตรงที่ลงมาหาเรา
สวยนะ งานใหญ่ชับ
ก็เหมือนตรงฝ้าห้องข้างบนน่ะที่ฝ้ามันไหลลงห้องน้ำอ่ะมันก็แตกจากท่อที่ไหลลงมา มันไม่ได้แตกข้างบน
นี่ต้องวางแผนแล้วเปลี่ยน10 ปีต้องเปลี่ยนนะ ทีหนึ่ง ตี 5:44นะครับทุกคน ตี 5:44นะครับถึงเที่ยงคืน5 นาที
ไปวันไหนนะ
หืม ไป22กับ20เสาร์22กับอาทิตย์23มิถุนา
เดี๋ยวนี้ต้องวัดตรงนี้ ต้องเห็นคนเยอะ
ก็ขึ้นทางนี้นะครับทุกคน ตืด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 โอ๊ย ทำไมเสียงไม่เหมือนกันล่ะ
ลองทุกคน
ลองตืดตืดตืด ตืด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  โอ้20 บาทตลอดสายนะครับ
นั่งจักรยานนะ
สายยาอะไรยังไม่เปิด เปิดแค่ตลิ่งชันเอง โอ้เป็นเม็ดนะทุกคนเป็นเม็ด มันเป็นเม็ดเนี่ย
ขนาดงานของรถไฟยังเป็นเม็ด ใช้ผู้รับเหมาที่ไหนเนี่ยรอยต่อยังเห็นชัดเลยเนี่ย
โอ้ยมีรอยต่อด้วย
นอกจากเป็นเม็ดก็ยังเป็นช่วงอีก
ดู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 
โอ้มีร้านขายเยอะด้วย
ร้านนี้เรา ซื้อทางนี้ได้เลยไหมเนี่ยอ๋อซื้อทาง
คราวที่แล้วก็มาซื้อตรงนี้ เสร็จแล้วบอกเดินทางไกลไปสิ สายสถานีรัตยาเขามีชื่อใหม่แล้วนะ
ครับ
เราจะไปทาง120 เมตร
หืม อ๋อเรามาทางนี้ไปทางนี้ดีกว่าอ่ะ
เดินขึ้น6โมง
โอ้ เดินซะบ้างเดินซะบ้าง
ขึ้นที่หัวลำโพงถูกแล้วนะตัวเช็คแล้วนะ
เอ๊ะ30 บาททุกเส้นทางเหรอรับส่งพัสดุขนาดเล็ก
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยในขณะใช้บันไดเลื่อน โปรดจับราวบันไดขอบคุณค่ะ
ไม่เกิน 2 กิโล ไม่เกิน2 กิโล30 บาท
Your attention please for your safety when using the escalator.
ก็เขาก็จะต้องไปที่รถไฟคนก็ต้องมาเอาที่รถไฟอยู่ดี
นะ
Please hold the handrail.
ก็เหมือนเราอะที่ต้องมาเอาที่รถไฟ
Thank you.
ต้องมาอีกขบวนหนึ่งไม่มาขบวนเดียวกัน
อ๋อก็ยีรถชั้นสามมันก็ต้องวันต่อวัน
ไปลงจตุจักร
ฉันไม่ไปชั้นสาม
ชั้น3ได้วันต่อวันไง แต่เราก็มีแผ่น2เรียบร้อย
ไม่เอาแผนสอง ไม่ไป ไม่ไปแผนสอง
ไปยัดโต๊ะก็ได้อะยัดโต๊ะก็170 แบบน้องคนนั้นทิ้งอ่ะทิ้ง
ไม่เอา โอ้พี่ยักษ์
ห้องทิ้งห้อง ทิ้งห้อง
ไม่เอา นั่งแท็กซี่ไปก็ได้100 กว่าบาทเองชัวร์แน่นอน ก็ลองนั่งแท็กซี่ไปบ้าง
ซี่ไปไหน
แค่นี้เอง โอ้นั่ง